ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับบรรยากาศครับเดิน ถึงอย่างเงียบนะคนคนไม่ค่อยมีนะแต่ว่ามันได้บรรยากาศตรงที่ว่าอ่าบ้านบ้านริมคลองแล้วก็ร้านค้าลวงลัน <coughs> ต่างๆนะครับมัน มันทำให้เรารู้สึก กระปรี้กระเป๋าในหัวใจนะที่ได้มา ชมมาเที่ยวนะครับสำหรับอัมพวานะครับ มารอบที่สองก็ยัง รู้สึกดีเหมือนเดิม ก็ไม่ไกลแล้วนะครับน่าจะเดินทางอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบห้านาทีประมาณนี้ก่อนที่จะถึงที่ทำงานนะ ก็เลยแวะตัดสินใจแวะเข้ามาเพื่อมาเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะ อืม ทำไมผมถึงชอบเดินมาที่คนไม่มีคนน้อยๆเพราะเนี่ยครับบรรยากาศ เราเดินชิวๆเลย ไม่ได้เอาความตื่นเต้นอะไรกับผู้คนนะแต่เราเอาเนี่ย ธรรมชาติต่างๆสิ่งที่เขาก่อสร้างอยู่กับ ริมคลองอัมพวาเนี่ยสองฝั่งเนี่ย ผู้คนธรรมชาติ นักท่องเที่ยว ไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์ของ ของแต่ละ แต่ละคนนะ ตัวนี้ไม่ปิดนะครับเพลงเพราะเหมือนเดิมนะครับผม เสียงเพลงยังเพราะนะครับมุมนี้นะ ยังเพราะเหมือนเดิมนะครับ นี่คือความสุขทางกายนะครับผม ความสุขทางกาย แบบ คือ สิ่งนี้ไม่สามารถที่จะหาในเซเว่นหรือ ห้างสรรพสินค้าได้นะครับคุณจะเดินบอกว่าเอาแบบนี้เอาแบบอัมพวาใส่ถุงให้ทีไม่ได้นะครับผม คุณต้องเดินทางมาหานะฮะ อืม นี่คือความพิเศษของ แหล่งท่องเที่ยวนะ ถ้าไม่ดีจริงไม่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่สวยงามจริงนะฮะ ก็ยากที่จะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะครับผม สำหรับผมก็ประมาณนี้นะเดินเที่ยวไป สวัสดีครับ ค่ะ นี่คือมิตรไมตรีนะครับ เจ้าของร้านแล้วก็ผู้คนนะครับ คือแหล่งท่องเที่ยวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มิตรไมตรี แล้วก็เอกลักษณ์ของคนไทยคือ ยกมือไหว้แล้วก็สวัสดีนะครับ นั่นนั่นคือ คือเอกลักษณ์แล้วก็เสน่ห์นะครับ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ของคนไทยคือยกมือไหว้นะ ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เขามีอะไรกันนะ ก่อนที่ผมจะเข้ามาก็ มี นายตำรวจนะครับ ปิดการจราจรนิดนึง ผมก็ได้จอดรอนะ จอดรอก็ประมาณเกือบยี่สิบนาทีได้ก่อนก่อนที่จะได้เข้ามาในส่วนนี้นะครับ ส่วนผัดไทยไว้ทีหลังนะ วันหลังค่อยมากินนะผัดไทยนะ ร้านป้านะครับ เคยซื้อเสื้อกับป้าเข้าไป ยังสวยเหมือนเดิมสำหรับเสื้อนะ โอเค ก็ตอนนี้ผมก็ เดินก็จะถึง สะพานข้าม ที่ผมจอดรถไว้แล้วนะ ก็ถึงตอนไหนถึงสะพานตรงไหนก็คงจะ ปิดคลิปไว้ตอนนั้นนะ เพราะว่าเวลาน้อยนะวันนี้ เวลาน้อย เพราะว่าไม่ใช่เป็นจุดที่ผมจะตั้งใจเดินทางมา เช็คอินนะ จุดที่ผมเดินทางคือเพชรบุรีนะ ที่แรกก็ว่าจะไป เที่ยวทะเลแต่สุดท้ายก็ได้เข้าป่าเข้าเขานะ อะไรไม่แน่นอนจริงครับชีวิต ตั้งใจจะไปอย่างหนึ่งก็ได้ไปอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในแผนนะครับ แต่ คืนเป็นช่วงช่วงเรากลับมาแล้วก็เวลายังพอเหลือนะครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะแวะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะ สุดยอดนะ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ถ้าไม่ติด การจราจรนะครับ ที่ คุณตำรวจหลายๆท่านได้ปิดการจราจรไว้นะ ก็น่าจะได้เข้ามานานแล้วแหละ ท่องเที่ยวทั้ง ฝรั่งแล้วก็ จีนเกาหลี นะ ก็มี นี่ ภาพบรรยากาศลงเรือนะครับ มีเสื้อใส่เสื้อ สุชีพนะครับผม กันอันตรายกับน้ำนะ
ไปกลับไปกลับชั่วโมงเดียวนะครับ
ไปกับชั่วโมง
四分钟转出发
ยอด โอเคนะครับ ตอนนี้ก็
四分钟四分钟转出发。
ถึงสะพานที่เราจะเดิน ไป เอารถแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นะ
มีมั้ย
ส่วนนี้ก็จะแออัดจอแจกันนิดนึงนะ
저쪽으로 가면 되지 않아?
เอาเอาสองท่านที่เพิ่มลงเรือแล้วเรือออกได้เลยครับ
ก็ คงจะปิดปิดคลิปตอนนี้แหละ ขึ้นสะพานแล้วเราก็ เรารถแล้วก็จะกลับเลยนะฮะเดินทางกลับ
ไว้หลายที่เจ็ด
กลับนี่คือกลับไปทำงานนะครับผม <laughs> กลับไปทำงาน หาเงิน ทำงานหาเงินเก็บตังค์เที่ยว เที่ยว นี่คือวัคซีนวัคซีน วัคซีนชีวิตนะครับ อยู่ที่อัมพวานะครับผม ชีวิตไม่แน่นอน จุดหมายนี้ไม่ได้ตั้งเป้ามานะ ไม่ได้มีแผนมาเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ได้มานะ ก็มาจบที่อัมพวานะครับก่อนที่จะกลับไป เทียนทะเลยี่สิบห้านะทำงานนะครับขอปิดคลิปไปแค่นี้ครับผม